นอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในเช้าของวันนี้ อากาศนั้นก็ดี เย็นชุ่มฉ่ำในใจ ให้ทุกคนนั้นตั้งจิตตั้งใจ น้อมรับธรรมคำสอน เพื่อชำระจิตของตน ให้หายจากความทุกข์ร้อน หาย จากความเร่าร้อน ในชีวิตของมนุษย์เรา คนเรานั้น การที่เราเจอกับสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ทำให้จิตใจนั้นเร่าร้อน เป็นทุกข์ ปัญหาต่างๆ นานาทั้งหลายนั้น หากมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นไป แล้วก็จงมองดูมันเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น อย่าไปสุขไปทุกข์กับมัน แต่เราควรที่จะทำตัวของเรา ให้เรียนรู้ในสิ่งที่ผ่านมา ความสุข ความทุกข์ ความเร่าร้อน ทั้งหลายนั้นเกิดมาจากไหน ชีวิตของมนุษย์เรา ก็มีความเร่าร้อนความทุกข์ เป็นแรงคำหนุน แรงผลักดัน และก็ช่วยให้เรานั้น เป็นคนดี เป็นสิ่งที่ดีได้ เหมือนเหล็กนะลูก เล่มหนึ่ง จะทำยังไง ถึงจะได้มาเป็นมีดหนึ่งเล่ม เอาไว้ใช้งาน กว่าจะได้มาเป็นมีด ก็ต้องเอาไปลนไฟ เผา ให้แดงๆร้อน และค่อยเอามาทุบๆช่างตีมีด ค่อยเอามาตี ตีตอนที่ร้อนๆดัดเอา และกว่าจะทำออกมาเป็นมีดหนึ่งเล่มนั้น เมื่อเป็นมีดหนึ่งเล่มแล้ว ถึงจะเกิดประโยชน์ในสิ่งที่ จะนำไปใช้สอยได้ และยังเป็น โทษเป็นภัยได้ด้วย หากเราไม่รู้จัก ที่จะใช้สอยกับมัน ก็เหมือนมนุษย์เรา การที่เราเจอความทุกข์เจอสิ่งผิดพลาดในชีวิต เจอบททดสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนจะเป็นยังไง ความทุกข์ความเร่าร้อนทั้งหลายนั้น ก็เหมือนไฟ ที่ลนให้เหล็กนั้นอ่อนลง เพื่อที่จะได้ตีจัด ให้เข้ารูปให้ได้ใช้สอยให้เกิดประโยชน์ เมื่อเรามองความทุกข์ มองสิ่งที่มากระทบเรา ความผิดพลาดต่างๆทั้งหลายนั้นเป็นกองไฟ เรา ก็ยอมเป็นช่างตีมีด ดัดเหล็ก ให้เป็นเข้ารูปเข้าทาง ให้ใช้ได้เกิดประโยชน์ได้ แก่ตัวของเรา ฉะนั้น เมื่อเจอปัญหา อย่าให้ไปสุขไปทุกข์ไปดึงรั้นมันเอาไว้ แล้วก็ทำให้ตนนั้น ต้องโดนแผดเผา จนหลอมละลาย ไปกับกองไฟนั้น แล้วไม่ยอม ทุบยอมจัด ให้เป็น สิ่งที่ จะเกิดประโยชน์ ปล่อยให้มันเละๆไม่สวยไม่งาม เหมือนเหล็ก ที่เป็นกอง เบี้ยวๆไม่สามารถนำมาใช้งานได้ นอกจาก โยนทิ้งขยะไป ฉะนั้นเมื่อเราเจอปัญหา ให้นำปัญหานั้น มาไตร่ตรอง โดยที่ไม่เป็นสุขเป็นทุกข์กับมัน ไตร่ตรองแล้วก็คิดดูให้ดี ผิดพลาดเพราะอะไร ควรแก้ไขตรงไหน ถ้าเป็นตรงไหน พลาดตรงไหน ต่อไปเราก็อย่าทำอีก และก็ควรแก้ไข ให้มันดีมากขึ้น เราก็เร่ง ทำ และก็ค่อยทำให้มันดีขึ้นมา แล้วก็เรียนรู้ไป สิ่งใดที่เราไม่มีความผิดพลาด แต่มีสิ่งกระทบเข้ามาโดยไม่มีเหตุผล เราก็จงนำสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหนุนนำกำลังจิตกำลังใจของเรา ให้จิตของเรา ยกระดับขึ้นมาสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ในจิตใจของเรานั้น ให้เป็นผู้ที่มี จิตที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นมา ไม่ปนเปื้อนด้วยสิ่งใดๆหากเราไม่เจอสิ่งกระทบ จิตใจของเรา ก็จะเข้มแข็งไม่ได้ จะเป็นคนดีไม่ได้ เหมือนมีดอะลูก ต้องมีทุกบ้านมีทุกที่ เพื่อใช้สอย ฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวของเรา ให้เกิดประโยชน์เช่นเดียวกัน เจอไฟร้อนๆ ก็เหมือนเจอปัญหา ยิ่งเจอเยอะ เราก็ยิ่งนำมาดัดตนเอง ให้สวยงามได้มานำมาใช้สอยเกิดประโยชน์กับผู้ใช้สอย ผู้ใช้สอยเป็นใครลูก ผู้ใช้สอยก็คือตัวเราเองอีกเป็นจิต ที่อยู่ในกาย กายของเรานี้ หากเรานั้นเป็นทุกข์ ทำในสิ่งที่ผิดพลาด จิตก็ทุกข์เหมือนกัน ตายไปภพนี้ภพหน้า ก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี ไม่เจอกับความสุขฉะนั้น จงกระทำตนให้ดี เพชรนั้น กว่าจะกลายเป็นเพชรได้ หลอมด้วยความเร่าร้อน ในป่าในเขา อยู่กับก้อนหินก้อนดิน นานเป็นล้านล้านปี กว่าจะมาเป็นเพชรได้ ฉะนั้น การที่เรา จะเป็นคนดี จะเป็นสิ่งที่วิเศษได้ มันก็ต้องเจอไฟ เจอความเร่าร้อน เจอ ความร้อนนั้น หล่นเพื่อให้ดัดเป็นรูปเป็นร่าง เจอทุกข์เจอตี กว่าจะมาเป็น สิ่งของที่ดีสักสิ่ง ต้องใช้เวลา ใช้ความสามารถ ของช่าง ผู้เจรไน ช่างผู้เจรไนเป็นใครเหรอลูก เป็นเราอีก ไม่มีใครเลย ที่จะช่วยอะไรเราได้ นอกจากตัวของเราเอง ไม่มีใครเลย ที่จะทำความชั่ว แล้วให้เรารับไป ไม่มีใครเลย ที่จะทำความดี แล้วก็ให้เรารับไปในความเป็นจริง ความดีหรือความชั่ว ขึ้นอยู่กับตัวของเรา เราเลือกที่จะทำ เลือกที่จะเดิน ชีวิตของเราเอง เราเจรไนให้มันเป็นแบบไหนก็ได้ ตามใจของเรา ฉะนั้นวันนี้ก็ เมื่อ เจอปัญหา เจอความทุกข์ อย่าไปทุกข์กับมันลูก ให้รีบเจรไน ทำให้ตนนั้น มีค่าขึ้นมา ยิ่งถ้าเป็นสิ่งที่ มีค่ามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งโดนเจรไนมากเท่านั้น เหมือนมนุษย์เรา ยิ่งดังยิ่งมีชื่อมีเสียง ยิ่งที่จะทำในสิ่งที่ โดดเด่น ก็ยิ่งโดนแผ่เผา โดนปัญหาต่างๆ กระทบเยอะแยะมากมาย แต่เพชรก็ยังเป็นเพชร จงทำตนเองให้เรานั้น สวยสดงดงาม เหมือนดั่งเพชรนะลูกนะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการพิสูจน์ว่าเราคือเพชรอย่างแท้จริง จะโดนไฟจะเจออะไร คนอื่นเขาไม่สนใจหรอกลูก เขาสนใจแค่ว่า เพชรเม็ดนี้งามจริงหรือเปล่า มีดเล่มนี้ คมหรือเปล่า ใช้งานได้หรือเปล่า ช่างตีมีด ตีดีหรือเปล่า ไม่ได้สนใจเลยว่าเรานั้น เจออะไรมา จงกระทำความดีของเราให้กระจ่าง และแผ่ความดีนั้นให้กับคนอื่นด้วยนะจ๊ะ แล้วเรา จะได้เป็นเพชรที่ล้ำค่าตลอดไป ไม่ว่าในภพนี้ภพไหนๆ จึงจะยังมีค่าตลอดไป เพราะสิ่งนี้ คือสิ่งที่จะคู่ อยู่กับจิต ไปในทุกภพทุกชาติ ถึงแม้ไม่มีภพมีชาติแล้ว ก็ยังคงประดับ อยู่กับเราเสมอ ก็คือความดีงาม สิ่งทั้งหลายที่สร้างไว้ซึ่งความดี ซึ่งแน่นอนว่า ความดีนั้นจะก่อเกิดเป็นความสุขอย่างแน่นอน ให้จงมีความดีประดับอยู่ในตนเอง สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้เป็นเพียงแค่ ไฟที่หลอกหลอม ให้เรานั้นได้ดีก็พอแล้วลูก อย่าไปเป็นทุกข์จมอยู่กับมันนะจ๊ะ วันนี้ มีธรรมะ หัวข้อเรื่องตีเหล็กให้เป็นมีด ให้ใช้สอยได้ แต่เมื่อเราได้มีดมาแล้วลูก ก็ต้องนำไปใช้ ในสิ่งที่เกิดประโยชน์อีก หากเราได้มีดมา ไม่นำไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ใช้สอยไม่เป็น ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรอีก ยังเกิดตัวหลง หลงอยู่กับมันอีก โอ้ มีดของฉันสวยมากเลย ไม่กล้านำไปใช้อะไร กลัวจะเสีย หลงอยู่กับความดีนั้น ไม่ได้นะลูก มีสิ่งใด ก็ให้รู้ว่ามี อย่าไปหลงไปยึดติดกับมัน และถ้ามีดคมๆล่ะลูก ถ้าเราไม่จับดีๆ ไม่วางให้ดี ไม่ดูแลดี มันก็จะเป็นบาด บาดเราให้ต้องเจ็บปวด บาดผู้อื่น ฉะนั้นเมื่อเราได้มีดมาแล้วซึ่งความดี เราก็ต้องรู้จักวิธีที่จะรักษามันไว้ แต่ไม่ได้หลงอยู่กับมัน ไม่ได้ทำให้มันเป็นโทษเป็นภัยกับใคร ให้มันเกิดแต่ประโยชน์ ไม่ให้เกิดโทษเกิดภัย วันนี้จึงขอฝากธรรมะ ไว้แก่ลูกหลานทุกคน ให้จงตั้งใจฟังในธรรม ไตร่ตรองพิจารณา ให้ดีว่า ตนนั้นยังเป็นทุกข์อยู่หรือเปล่า โดนเผาอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าโดนเผาอยู่ พอจะเกิดเป็นรูปเป็นร่างได้บ้างหรือยัง ความทุกข์ในชีวิตสิ่งที่ผ่านมา ได้แผ่เผาล้อมจนตอนนั้น เริ่มที่จะเป็นเหล็ก ขึ้นเล่ม โดนทุบโดนเตะ ให้เข้ารูปเข้าร่าง ที่จะเป็นมีด ที่ใช้งานได้ หรือว่า ยังเป็นมีดเป็นเหล็กที่ไม่สวยไม่งาม เบี้ยวไปเบี้ยวมา ช่างตีเหล็กไม่สามารถ ตีให้เข้ารูปได้ ให้เป็นมีดได้ ก็ไม่รู้ว่าจะโดนโยนทิ้งไปวันไหนหรือเปล่า ลองทวนดูพฤติกรรมของตนเอง ปัญหาที่ผ่านมา ได้นำมา ซึ่งการปรับเปลี่ยนแปลง จิตใจของตนเองหรือยัง ให้มันดีขึ้นหรือยัง หรือว่ายังปล่อยให้มันทุกข์อยู่จมอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็รีบเร่งนะลูกนะ ช่างตีมีดเขาก็มีเวลา ถ้าหมดเวลาแล้ว เหล็ก ที่ยังตีไม่ได้ ตีมาเป็นมีดให้ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็ต้องถูกโยนทิ้งไป แล้วก็ เข้าไปลงหลอมกว่าจะออกมาอีก ต้องทำตัวของเราให้ดี ดูจิตดูใจให้เกิดประโยชน์แก่ตน เกิดประโยชน์ แก่ผู้อื่น วันนี้ก็ขอฝากธรรมะ แก่ลูกๆทั้งหลาย เวลาที่เราฟังธรรม หรือว่าเวลาที่ พ่อแม่สั่งสอน เราอยู่ ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราอยู่ ถ้าฟังดีๆก็คือคำสอน ถ้าไม่ตั้งใจฟัง ก็คือเสียงบ่นเสียงว่า เพราะเราไม่ตั้งใจฟัง ถ้าใคร ที่ตั้งใจฟัง ก็นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์ ถ้าใครที่ไม่ตั้งใจฟัง ฟังไปแล้วก็เกิดแต่ความทุกข์ แต่ถ้าเราฟังดีๆ ถึงแม้ว่า เหมือนการที่เราฟังเพลง ถ้าเราฟังดีๆ เราก็จะรู้ว่า เนื้อร้อง เขาร้องอะไรสื่ออะไรออกมา ถ้าเราไม่ตั้งใจฟัง ฟังจบไป10 รอบ เราก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี ฉะนั้นเวลาฟังธรรม ให้ตั้งใจฟังนะลูก อย่าปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นทุกข์อยู่ ให้เราเป็นสุขกับการฟังธรรม จึงจะเป็นการฟังธรรมอย่างแท้จริง แต่ถ้าเราเป็นทุกข์กับการฟังธรรม ก็เหมือนการฟังเสียงบ่น ฉะนั้นจงทำจิตของตน ให้อยู่ในการฟังธรรมอยู่เสมอ จะได้ไม่เบื่อหน่าย ในการฟังธรรม เพราะธรรมคำสั่งสอนนี้ คือแนวทางการชี้ทางจิตทุกๆดวง ไม่ให้หลงทาง ไม่ให้จมอยู่กับความทุกข์ และให้จิตทุกๆดวงนั้น ได้รับแสงสว่าง แสงสว่างเจิดจ้าส่องมา ทั่วทั้งโลก เพื่อให้ได้เดินทางต่อไป ประกอบกิจการงานต่างๆในแต่ละวัน เสียงธรรมก็เช่นเดียวกัน สอนสั่งให้แสงสว่างแก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย เพื่อให้มีแสงสว่างแก่จิต เพื่อให้จิตของเรานั้นได้เดินทางออกไป เคยมีไหมลูก บางครั้งที่รู้สึกว่า มืดมาก ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะทำยังไงดีกับชีวิตนี้ ทั้งที่ แสงสว่างจากพระอาทิตย์ ส่องจ้าลงมา ดวงตาของเรา ไม่เคยมืดบอดเลย เรามองเห็นสิ่งต่างๆทั้งหลาย แต่จิตใจ มันมืดบอด ไม่มีทางเดิน ไม่มีทางไปให้กับชีวิตเลย จะทำยังไงดี แสงสว่างจากพระอาทิตย์นำทาง ให้กายเนื้อของเรานี้ ได้เดินทางประกอบกิจการงานต่างๆ ตามที่เรานั้นปรารถนา แต่แสงสว่างจากเสียงธรรม คือแสงสว่างของดวงจิตหากเรา ไร้ซึ่งเสียงธรรมแล้ว เรา ก็จะเหมือนบุคคลที่ตาบอด หน้ามืด ตามัว จะไปไหนก็ขามเอา ลูดเอา เหมือนตอนที่หลับตา ลูกลองหลับตาและย่างก้าว ไป ทีละก้าว ลูกกลัวไหมลูก กลัวที่จะชนเสาไหม กลัวจะหกล้มไหม กลัวที่จะไปชนอะไร เหยียบอะไรเข้าหรือเปล่า ชีวิตของมนุษย์เรา ถ้าหลับตาเดิน มันก็เหมือนกับการที่เรานั้นไม่รู้ ไม่เห็น อนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง จะไปยังไง จะเจออะไร จะไปหกล้มเมื่อไหร่ สะดุดขาอะไรหรือเปล่า เหยียบน้ำทิ่มเท้าหรือเปล่า เหยียบน้ำทิ่มเท้าหรือเปล่า ในกายเนื้อร่างกายของเราเนี่ย รู้ว่าจะไปไหน แต่แล้วจิตของเราล่ะ รู้ด้วยหรือเปล่า ว่าจะต้องไปไหน เหมือนบุคคลมืดบอด ไปไม่เป็น ไม่มีใครรู้เลย ย่างก้าวต่อไป จะเจออะไร ฉะนั้นเราจึงควรเดิน เดินด้วยแสงสว่าง ของธรรม เมื่อมีธรรมในใจ ย่อมมีแสงสว่างให้จิต เหมือนคนที่รู้ว่า ทำอย่างนี้เจอความทุกข์ ทำอย่างนี้เจอความสุข ทำอย่างนี้ เกิดไปสู่จุดที่ต่ำ ทำอย่างนี้เกิดไปสู่ จุดที่สูง นั่นคือแสงสว่างของดวงจิต ธรรมคือแสงสว่างของดวงจิต ให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี รู้ผิดรู้ถูก เป็นแสงสว่างให้กับจิตของตนในการเดินทาง เมื่อเราเดินทางต่อไป เราจะได้ไม่ต้องกลัวกับสิ่งใด ไม่ต้องกลัวว่า ย่างไปจะเหยียบอะไรเจออะไร เพราะเรานั้น เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้วด้วยธรรม เรา ได้ทำแต่ความดีแล้ว และแสงสว่างแห่งธรรมนั้น ก็ได้นำทางจิตของเราสว่างรุ่งเรือง เปรียบดวงประทีป ให้จิตของเราแล้ว เราจะไม่หลง ไม่ตก อย่างแน่แท้ วันนี้ ก็จะขอฝากธรรมะ หัวข้อคิดทั้งหลายนี้ ให้แก่ลูกทั้งหลาย เมื่อมีเวลาก็ลองคิดลองทวนดู ลองหลับตาเดินสินะลูกนะ นั่นแหละลูกจะเจอข้อคิดในชีวิตของลูกเอง จิตของเรากำลัง มืดบอดอยู่ไม่รู้ว่าเจออะไร ย่างก้าวต่อไปเป็นยังไง เจอกับแสงสว่างแล้ว จิตของเราก็มีแสงสว่างแล้วด้วย ลองถามลองทวนดูตนเอง แล้วก็แสวงหา แสงสว่างให้กับจิตของเราด้วย จะได้ไม่พลัดพรากหลง ไม่ตกไปสู่จุดที่ต่ำ เพราะจิตกับกายนั้นเชื่อมกันอยู่ กายมีแสงสว่าง จิตก็ต้องมีแสงสว่าง ถ้ากายสว่างแต่จิตนั้นยังมืดบอดอยู่ ก็เหมือนเราขับรถนะลูก มีไฟหน้าไม่มีไฟท้าย มีไฟท้ายไม่มีไฟหน้า ก็ไม่สมบูรณ์ ไม่มีไฟหน้าจะไปยังไงได้ มืดตื้อๆชนอะไรก็ไม่รู้ ทางเลี้ยวไปทางไหนก็ไม่รู้ และถ้าเราไม่มีไฟท้ายอะลูก มันก็มืดอีกใครขับมาชนเราเราก็ไม่รู้อีก ฉะนั้น ให้จง เกิดแสงสว่าง แก่ตนทั้งในจิต และกายภายนอก แสงสว่างในจิต เรานั้นจะได้เดินทางอย่างปลอดภัย จะได้ไม่อันตรายนะลูกนะ ให้ลูกทุกคน จำธรรมะคำสอนไว้ นำไปพิสูจน์ ให้รู้ให้เห็น ให้เข้าถึง ด้วยจิตของตนเอง เราจะได้ไม่เป็นผู้หลง มืดบอดสนิท หลงทางอยู่นะลูกนะ สาธุ